สวัสดี เพื่อนๆในโลกนี้จริงๆ แล้วไม่มีใครเป็นของใคร อย่างแท้จริง ถ้าคุณคิดว่าทุกคนเป็นของคุณ นั่นก็เป็นเพียงแค่ความลวงตา เพราะเมื่อช่วงเวลายากลำบากมาถึงในชีวิต เมื่อคุณต้องการใครสักคนมากที่สุด บ่อยครั้งกลับกลายเป็นคนที่คุณไว้ใจมากที่สุดที่ทิ้งคุณไป ยิ่งคุณเข้าใจความจริงอันขมขื่นนี้ได้เร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีต่อตัวคุณเองเท่านั้น วันนี้มาเรียนรู้ผ่านเรื่องราวต่างๆ ในช่อง YouTube เรื่องราวความเชื่อกัน ว่าแท้จริงแล้วมีใครเป็นของใครหรือไม่ โปรดอยู่กับเราจนจบเรื่อง เพราะข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน มักส่งผลเหมือนพิษในชีวิต ก่อนจะเริ่มเรื่องราว หากคุณเป็นผู้ติดตามในทางของพระพุทธเจ้า โปรดกดไลค์วิดีโอนี้ และพิมพ์ในคอมเมนต์ว่านะโม พุทธายะ และถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามช่อง Body Insights ของเรา ก็ขอให้กดติดตามเดี๋ยวนี้เลย เพื่อที่คุณจะได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวใหม่ๆก่อนใคร เอาล่ะ เรามาเริ่มเรื่องราวในวันนี้กันเลย นานมาแล้ว ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีครอบครัวหนึ่งที่ยากจนมาก แต่รักใคร่กลมเกลียวกัน ในครอบครัวนั้นมีพี่น้องผู้ชายเจ็ดคน และน้องสาวหนึ่งคน โชคร้ายที่พ่อแม่ของพวกเขาเสียชีวิตไปตั้งแต่เนิ่นๆ แต่เด็กๆเหล่านี้ก็เข้าใจหน้าที่ของตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อย ในตอนเริ่มต้นชีวิตเต็มไปด้วยความลำบาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาก็เรียนรู้ที่จะพึ่งพากันและกัน ทั้งเจ็ดพี่น้องและน้องสาวอยู่ร่วมกันด้วยความรักอย่างแท้จริง ทุกเช้า พี่ชายทั้งเจ็ดคนจะออกไปล่าสัตว์ในป่า ส่วนพี่สาวก็จะอยู่บ้านทำอาหารและดูแลงานบ้านทั้งหมด ตอนเย็นเมื่อพี่ๆกลับมา พวกเขาก็นำสัตว์และนกที่ล่ามาได้กลับมาด้วย พี่สาวจะเตรียมอาหารให้พวกเขาด้วยความรักและตั้งใจ และทุกคนก็รับประทานอย่างอิ่มเอม วันเวลาผ่านไปเช่นนี้ ทั้งสุขและทุกข์ จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อพี่ชายทั้งเจ็ดออกไปป่าตามปกติ พี่สาวก็เริ่มทำอาหารให้พวกเขาเหมือนทุกวัน ขณะหั่นผักมีดที่คมกริบ บาดนิ้วของเธออย่างกระทันหันทำให้เลือดไหลออกมา เธอตกใจมาก เธอกลัวว่าถ้าพี่ๆเห็นเลือด พวกเขาจะเสียใจ ดังนั้น เธอจึงตัดสินใจที่จะปิดบังเรื่องนี้ไว้ ตอนแรกเธอพยายามซับเลือดด้วยผ้าคลุมไหล่ แต่แล้วก็คิดว่าถ้ามีรอยเลือด พี่ๆอาจจะสงสัย เธอคิดจะซับเลือดกับผนังบ้าน แต่ก็กลัวว่าจะมีรอยให้เห็นอีก สุดท้ายเมื่อไม่มีทางเลือก เธอก็ปล่อยให้เลือดหยดลงไปในหม้อผักที่กำลังทำอยู่ ตอนเย็นเมื่อพี่ๆกลับมา พวกเขาก็รับประทานอาหารที่เธอเตรียมไว้ แต่วันนั้นพวกเขารู้สึกว่ารสชาติของผักแปลกไป อร่อยจนต้องเลียนิ้วเลยทีเดียว พวกเขาชื่นชมฝีมือทำอาหารของพี่สาวเป็นอย่างมาก พี่สาวยิ้มรับและคอยดูแลทุกคน แต่ในใจกลับรู้สึกกระวนกระวาย พี่ๆต่างก็เหนื่อยล้าจากการเดินป่าทั้งวันจึงเข้านอนเร็ว เช้าวันถัดมา พี่ชายทั้งเจ็ดออกไปป่าเหมือนเช่น ทุกวัน ระหว่างทางพวกเขารู้สึกกระหายน้ำจึงแวะดื่มน้ำที่ริมสระ แล้วนั่งพักใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งเพื่อพูดคุยกัน พวกเขาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เมื่อคืน ผักมีรสชาติพิเศษจริงๆ ไม่เคยกินผักที่อร่อยขนาดนั้นมาก่อนเลย พวกเขาจึงตัดสินใจว่าคืนนี้จะถามพี่สาวให้ได้ ว่าเธอใส่อะไรลงไปในผัก ถึงได้อร่อยขนาดนั้น เมื่อพวกเขากลับถึงบ้านในตอนเย็น พวกเขาก็ชมฝีมือการทำอาหารของพี่สาวอีกครั้ง และถามว่าพี่สาวที่รักเมื่อคืนนี้เธอใส่อะไรลงไปในผัก รสชาติมันช่างวิเศษเหลือเกิน พี่สาวไม่อยากจะพูดอะไรเลย เพราะเธอรู้ว่าถ้าพี่ๆรู้ว่าเธอเคย ถ้าพวกเขารู้เรื่องนิ้วของเธอ พวกเขาจะต้องเสียใจมากแน่ๆ เธอจึงยิ้มแล้วพูดว่า ไม่มีอะไรพิเศษเลย พี่ชาย ก็แค่เครื่องเทศเดิมๆ กับผักแบบเดิมที่ทำทุกวัน บางทีความรักของพี่ๆอาจทำให้รสชาติมันพิเศษขึ้นก็ได้ พี่ชายคนโตยิ้มและพูดขึ้นว่า น้องสาวที่รัก วันนี้เธอต้องพูดความจริงแล้วล่ะ พี่อยากรู้จริงๆว่าเธอทำผักให้อร่อยขนาดนั้นได้ยังไง เขายังพูดต่อว่า น้องเอ๋ยพี่ขอสาบานเลยนะ คราวนี้เธอต้องบอกความจริงให้ได้ พี่ชายคนโตเป็นที่เคารพของทุกคน ดังนั้น พี่สาวจึงจำต้องและความลังเลและยอมพูดความจริง เธอพูดเสียงเบา พี่คะจริงๆแล้ว นิ้วของหนูถูกมีดบาด และเลือดสองสามหยดก็หยดลงไปในหม้อผัก หนูกลัวว่าถ้าพวกพี่รู้เรื่องนี้จะต้องเสียใจแน่ๆ เพราะงั้นหนูเลยไม่ได้บอกอะไรใครเลย เมื่อได้ยินเช่นนั้น ความคิดประหลาดก็เกิดขึ้นในใจของพี่ชายทั้งหก พวกเขาคิดว่าถ้าเพียงแค่หยดเลือด ยังอร่อยขนาดนี้แล้วเนื้อของพี่สาวจะอร่อยแค่ไหน หลังอาหารเย็น พี่ชายทั้งเจ็ดก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน แต่ความคิดประหลาดนั้นก็ไม่หายไปจากใจพวกเขา พี่ชายคนโตพูดกับทุกคนว่า น้องๆ ลองคิดดูสิ แค่เลือดหยดเดียว ก็ยังอร่อยขนาดนี้แล้ว ถ้าได้กินเนื้อล่ะ พี่ๆทุกคนต่างก็เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูด ยกเว้นน้องชายคนเล็กที่รู้สึกทุกข์ใจอย่างมากกับความคิดนั้น เขารู้สึกว่ามันผิดศีลธรรมอย่างมาก แต่ด้วยความเคารพต่อพี่ชายคนโต เขาจึงไม่กล้าคัดค้าน วันต่อมาพี่ชายทั้งเจ็ดก็ออกจากบ้าน โดยอ้างว่าจะไปล่าสัตว์ ระหว่างทางพวกเขาไปที่เนินเขาร้างแห่งหนึ่ง แล้วใช้ใบไผ่สร้างแท่นขึ้นมาอันหนึ่ง และตั้งชื่อมันว่า จันแผนของพวกเขาคือจะพาน้องสาวไปที่นั่นด้วยการหลอกล่อ แล้วจะฆ่าเธอและกินเนื้อเธอ เมื่อพี่ชายคนโตกลับถึงบ้าน เขาก็บอกกับน้องสาวว่า น้องรักตอนนี้เธอโตเป็นสาวแล้วนะ พี่หาสามีที่เหมาะสมไว้ให้เธอแล้ว วันนี้เราจะพาเธอไปพบเขา ไปกับพวกเรานะ น้องสาวดีใจมากกับเรื่องนี้ เธอจึงรีบเตรียมตัวแล้วออกเดินทางไปกับพี่ๆ ขณะเดินทางพี่สาวรู้สึกเหนื่อยล้า จึงถามพี่ชายคนโตว่า พี่คะ บ้านสามีของหนูอยู่ไกลแค่ไหนแล้ว พี่ชายคนโตตอบว่า อีกแค่นิดเดียวเอง เห็นแท่นข้างหน้าไหมล่ะ นั่นแหละคือบ้านใหม่ของเธอ ที่ซึ่งเธอจะได้เป็นราชินี น้องสาวดีใจมาก เมื่อได้ยินเช่นนั้น ทันทีที่พวกเขามาถึง จัน พี่ชายคนโตก็สั่งว่า มัดเธอไว้กับเสาไม้ไผ่ด้วยเชือก พี่ๆทุกคนก็ช่วยกันมัดพี่สาวไว้ เมื่อพี่สาวรู้ความตั้งใจที่แท้จริงของพี่ชาย หัวใจของเธอก็แตกสลาย เธอเริ่มสวดภาวนาต่อพระผู้เป็นเจ้า โอ้พระเจ้า ตอนนี้มีเพียงพระองค์เท่านั้นที่ช่วยข้าได้ พี่ชายของข้ากำลังจะฆ่าข้าเอง ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่ยังมีความรักหรือความเมตตาต่อข้าเลย หัวใจของน้องชายคนที่เจ็บเต็มไปด้วยความเศร้า แต่ถึงแม้เขาอยากช่วย ก็ไม่กล้าหาญพอที่จะต่อต้านพี่ชายทั้งหก พี่ชายคนโตถือธนูเดินเข้ามา แล้วพูดว่าข้าจะเป็นคนเริ่มก่อน พี่สาวยกมือขึ้นพนมอย่างอ้อนวอน แล้วร้องเพลงว่า ยิงเลยพี่ เล็งมาที่อกก็ได้ แต่ลูกศรของพี่จะพุ่งเข้าป่าไปแทน พี่ชายคนโตยิงลูกศรด้วยแรงทั้งหมด แต่ลูกศรที่แม่นยำของเขากลับพลาดเป้าในครั้งนี้ ตอนนี้พี่ชายคนที่สองเดินออกมา พี่สาวร้องเพลงอ้อนวอนอีกครั้ง และลูกศรก็พลาดเป้าอีกเช่นกัน พี่ชายทั้งหกคนยิงลูกศรทีละคน แต่ไม่มีใครสามารถทำร้ายพี่สาวได้เลย ทุกครั้งเธอพูดด้วยความเมตตาว่า ยิงเลยพี่ เล็งมาที่อกของข้าเถิด ตอนนี้ถึงตาของน้องชาย คนที่เจ็ด พี่ๆคนอื่นเตือนเขาว่า ถ้าเจ้าพลาดเป้าเราจะฆ่าเจ้าแทน เขาต้องเลือกระหว่างคำขู่จากพี่ๆ กับการปกป้องพี่สาวเป็นบททดสอบของหัวใจที่แท้จริง แต่พี่สาวกลับตัดสินใจเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องน้องชาย เธออธิษฐานต่อพระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกศรของน้องชายข้าในครั้งนี้ ทะลุของข้าเพื่อเขาจะได้รอดชีวิต แล้วเธอก็ร้องเพลงเดิมอีกครั้ง ยิงเลย พี่เล็งที่อกของข้าเถิด ให้ลูกศรของเจ้าทะลุของข้า เมื่อน้องชายคนเล็กยิงลูกศรออกไป มันพุ่งตรงไปที่หน้าผากของพี่สาว พี่สาวร้องด้วยความเจ็บปวดและไม่นานเธอก็สิ้นใจ พี่ชายทั้งเจ็ดคนช่วยกันยกศพของพี่สาวลงจากแท่น จากนั้นพี่ชายหกคนก็ช่วยกันหั่นศพของเธอเป็นชิ้นๆ พี่ชายคนโตสั่งให้น้องชายคนเล็กไปเก็บฟืนและน้ำจากป่า ตอนขากลับเขานำน้ำและฟืนมาด้วย พร้อมกับปลากับปูบางส่วน เขารู้สึกเจ็บปวดอย่างมากในใจ ในขณะที่พี่ๆกำลังยุ่งอยู่กับการปรุงเนื้อของพี่สาว น้องชายคนเล็กแอบเอาปลาและปูลงหม้อด้วย เพื่อทำอาหารแยกให้ตัวเอง เมื่ออาหารพร้อมแล้ว เขาก็ขุดหลุมเล็กๆไว้ใต้ที่นั่งของตัวเองตั้งแต่ก่อนหน้านั้น แล้วค่อยๆแอบใส่เนื้อของพี่สาวลงไปในหลุมนั้น จากนั้นจึงกินแค่ปลาและข้าว ขณะที่พี่ๆทั้งหกกำลังเคี้ยวกระดูกของพี่สาว เขาเคี้ยวแต่ปูเท่านั้น หลังจากกินเสร็จ พี่ชายคนโตก็พูดกับน้องชายคนเล็กว่า ตอนนี้เจ้าทำความสะอาดจานชามและของเหลือทั้งหมดซะ น้องชายคนเล็กจึงเก็บเศษที่เหลือจากพี่สาว ทั้งเล็บเศษกระดูกและส่วนอื่นๆที่ยังเหลืออยู่ แล้วฝังลงในหลุมที่ขุดไว้ จากนั้นก็กลบด้วยดิน ไม่นานนักบริเวณที่ฝังเนื้อของพี่สาวไว้ก็มีต้นไผ่เล็กๆงอกขึ้นมา และค่อยๆกลายเป็นพุ่มไผ่หนาทึบวันหนึ่ง มีโยคีเดินทางผ่านมา และนั่งถ่ายอุจจาระใต้ต้นไผ่นั้น ทันใดนั้นก็มีเสียงจากฟากฟ้าดังขึ้นว่าท่านนักพรตกลิ่นเหม็นมาก ท่านนักพรตมีกลิ่นเหม็นมาก เสียงนั้นดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า นักพรตจึงลุกขึ้นทำความสะอาดและตัดไผ่หนึ่งลำติดตัวไป เขานำไผ่นั้นไปทำเป็นขลุ่ยที่สวยงาม และใช้เล่นเพื่อขอทานและเทศนาแก่ผู้คน วันหนึ่ง เขาเดินทางมาถึงหมู่บ้านของพี่น้องทั้งเจ็ด เมื่อมาถึงบ้านของพี่ชายคนโต เขาเริ่มเป่าขลุ่ย ทันใดนั้นเสียงหนึ่งล้านเสียงก็ดังออกมา นี่แหละคือศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อย่าเป่าเลย เจ้าขลุ่ย เจ้าได้ลืมทั้งความเมตตาและความรัก เจ้าทำให้สายสัมพันธ์เป็นมลทิน เมื่อได้ยินเช่นนั้น พี่ชายคนโตก็ตกใจสุดขีด เขาบอกภรรยาว่า รีบให้ทานนักพรตผู้นี้แล้วส่งเขาไปให้พ้น ภรรยาของเขาก็ทำตามนั้น นักพรตเดินทางต่อไปยังบ้านของพี่ชายอีกหกคน และทุกครั้งที่เป่าขลุ่ยเสียงก็เผยความลับออกมา ด้วยความหวาดกลัวพี่ๆจึงรีบให้ทานแล้วไล่นักพรตไป เพราะพวกเขากลัวว่าเรื่องการฆ่าพี่สาวจะถูกเปิดเผย ในที่สุด นักพรตก็มาถึงบ้านของน้องชาย คนที่เจ็ด น้องชายคนเล็กยังไม่ได้แต่งงานและอยู่ตัวคนเดียว ทันทีที่นักพรตเป่าขลุ่ย เสียงอ่อนโยนก็ดังขึ้นว่า เป่าเลย เจ้าขลุ่ย นี่คือบ้านของน้องชายคนเล็กของข้า เขาเก็บความเจ็บปวดไว้ในใจอย่างเงียบงัน นี่แหละคือความรักที่แท้จริง เมื่อได้ยินเสียงอันไพเราะนั้น เขาก็รู้สึกซาบซึ้งใจ เขาเชิญนักพรตเข้าบ้านด้วยความเคารพ จัดอาหารให้ทานและถามเรื่องราวของขลุ่ย นักพรตจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง ว่าเขาทำขลุ่ยขึ้นมาอย่างไร และเกิดเสียงจากฟากฟ้าอย่างไร น้องชายคนเล็กจึงขอให้นักพรตมอบขลุ่ยนั้นให้เขาเก็บไว้ นักพรตยกขลุ่ยให้เขาด้วยความเมตตา หลังจากนักพรตจากไปเขานำขลุ่ยมาวางไว้ ที่หัวเตียงในห้องและจุดธูปเทียนบูชาเป็นประจำทุกวัน ด้วยความเคารพศรัทธาอย่างสุดหัวใจ ไม่นานนักเขาก็เริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในบ้านของตน เมื่อกลับจากทำงาน ก็พบว่าบ้านสะอาดเรียบร้อยทุกวัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขารู้สึกประหลาดใจว่าใครกันที่มาทำความสะอาดบ้านในเวลาที่เขาไม่อยู่ เขาจึงไปถามพี่สะใภ้ทั้งหลายว่า พวกพี่สะใภ้เป็นคนมาทำความสะอาดบ้านผมหรือเปล่า ทุกคนตอบว่าเรายุ่งกับงานของตัวเองยังไม่ทันเลย จะเอาเวลาที่ไหนไปทำบ้านของเจ้า น้องชายคนเล็กจึงตั้งใจว่า วันนี้เขาจะดูให้ได้ว่าใครกันแน่ที่ทำสิ่งเหล่านี้ เขาแกล้งไม่ไปทำงานและแอบซ่อนตัวอยู่ในมุมหนึ่งของบ้าน เมื่อบ้านเงียบสงบ เขาก็เห็นบางสิ่งออกมาจากขลุ่ย เป็นหญิงสาวที่มีใบหน้าเหมือนพี่สาวของเขาเป๊ะ เธอทำความสะอาด บ้านทำงานทุกอย่าง แล้วก็กลับเข้าไปในขลุ่ยอีกครั้ง น้องชายถึงกับตกตะลึงเมื่อเห็นภาพนั้น เขาจึงไปเล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่สะใภ้คนโตฟัง พี่สะใภ้คนโตจึงแนะนำเขาว่า ครั้งหน้าถ้าเธอออกมาจากขลุ่ยอีก ให้เจ้าโยนขลุ่ยเข้าไปในกองไฟ และพรมน้ำศักดิ์สิทธิ์จากใบโหระพาใส่เธอ แล้วเจ้าจะเห็นสิ่งมหัศจรรย์ น้องชายจึงทำตามที่พี่สาวใภ้คนโตแนะนำไว้ เมื่อหญิงสาวลึกลับปรากฏตัวออกมาอีกครั้ง เขาก็รีบโยนขลุ่ยลงในกองไฟทันที และพรมน้ำศักดิ์สิทธิ์จากใบโหระพาใส่เธอ ด้วยสัมผัสของน้ำโหระพาหญิงสาวจึงกลับคืนสู่ร่างที่แท้จริงอีกครั้ง เธอไม่ใช่ใครอื่น นั่นคือพี่สาวที่เขารักและหายไปนาน เมื่อเขาจำพี่สาวได้น้ำตาก็ไหลออกมาทันที เขากอดเธอไว้แน่นด้วยความรัก หลังจากนั้นสองพี่น้องก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ทั้งสองต่างก็ยอมรับซึ่งกันและกันด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยรัก พวกเขาจึงใช้ชีวิตร่วมกันอย่างอบอุ่นและเข้าใจกันเสมอ เพื่อนๆเรื่องนี้สอนความจริงอันลึกซึ้งให้กับเรา ว่าในโลกนี้ไม่มีใครที่จะเป็นของเราอย่างแท้จริง ตลอดเวลาและในทุกสถานการณ์ สายสัมพันธ์อันหวานชื่น และมิตรภาพที่ดูแน่นแฟ้น ก็มักจะผูกไว้ด้วยเส้นด้ายแห่งผลประโยชน์ เมื่อความยากลำบากเข้ามาในชีวิต เราถึงจะได้รู้ว่าใครคือคนที่อยู่เคียงข้างเราอย่างไม่มีเงื่อนไขและไร้ซึ่งความเห็นแก่ตัว โลกภายนอกที่สวยหรู กับความเสแสร้งของความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่พบเห็นได้ทั่วไปในปัจจุบัน คนส่วนใหญ่มักสร้างและรักษาความสัมพันธ์เพื่อผลประโยชน์ของตนเองเท่านั้น แต่เมื่อเราต้องการการสนับสนุน และการช่วยเหลือมากที่สุด เรากลับพบว่าตัวเองอยู่เพียงลำพัง เพราะฉะนั้นการเข้าใจสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ว่าความเป็นของกันและกันที่แท้จริงนั้นต้องไร้ซึ่งความโลภหรือผลประโยชน์ใด ๆ แม้จะเป็นเรื่องยากที่จะยอมรับความจริงข้อนี้ แต่มันจะช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งจากภายในให้กับเรา เมื่อเราเข้าใจว่าสายสัมพันธ์ที่แท้จริงต้องไร้เงื่อนไข เราจึงจะสามารถรักษาและดูแลความสัมพันธ์นั้นได้อย่างศรัทธาและอ่อนโยน เราควรระมัดระวังในความสัมพันธ์ และเรียนรู้ที่จะมองเห็นผู้ที่อยู่เคียงข้างเราเสมอ ไม่ว่าจะในสถานการณ์ใดก็ตาม การยอมรับความจริงข้อนี้จะช่วยให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อนๆจากเรื่องราววันนี้ คุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง กรุณาแบ่งปันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ ขอบคุณ